เรามาดูโจทย์ข้อ เจ็ด กันนะคะ เขาให้ เอ บี ซี อันนี้เป็นสามเหลี่ยมใดๆนะคะ แล้วก็กำหนดความยาวด้านมา ด้าน เอ บี ยาว สาม รูท หนึ่งหนึ่งสาม บี ซี ยาว square root เจ็ดศูนย์หนึ่ง บี ดี square root หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะคะ จุด D เป็นจุดกึ่งกลางด้าน เอ ซี นะคะ ก็แปลว่า ซี ดี กับ เอ ดี เท่ากันเนาะ จุด E จะเท่ากับ เอ ดี นะคะ จุด D เป็นจุดกึ่งกลางด้านเนาะ ถ้าที่สมมุติว่า ตรงนี้ยาว A เนาะ ก็คือตรงนี้ A ตรงนี้ A ก็คือ A ก็คือพูดง่าย เอ ซี ยาว สอง เอ นะ ถ้า เอ ซี ยาว สอง เอ ใช่ป่ะ แล้วเราก็ให้หาพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี นะคะ แล้วเราก็ต้องลากจากจุด B นะ ลากมา ลากเส้นมาตั้งฉากกับ เอ ซี นะคะ เอา เอ ซี เป็นฐานเนาะ แล้วก็พอลากมาตั้งฉากปุ๊บเรากำหนดว่าเป็นความสูง h นะ หน้าที่ของเราในข้อนี้ก็คือหา A กับหา h ให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี ก็ก็เป็น หนึ่งส่วนสองคูณฐาน ฐานจะเป็น สอง เอ นะ แล้วก็สูง h นะ พูดง่ายๆก็คือ มันก็คือ เอ เอช นั่นเองหนึ่งสองสอง เอ เอช ก็คือ A คูณ H ถ้าพี่สมมุติความยาวด้านสีแดงเนี่ย สีแดง สีแดงนี่ยาว D แสดงว่าจุดระยะตรงนี้ก็คือ A ลบ A ลบ D ใช่ไหม ระยะตรงนี้ แล้วก็ระยะจากจุด A ถึงจุดตรงนี้ สีเขียวนี่คือ A บวก D เนาะ เราก็จะได้ เราจะมีด้านตรงข้าม เราจะเกิดมองเห็นสามเหลี่ยมมุมฉาก สามรูปนะคะ ที่มีด้านตรงข้ามมุมฉากเป็น บี ซี รูปหนึ่ง ด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นด้าน บี ดี รูปหนึ่ง แล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นด้าน เอ บี รูปหนึ่ง เราก็จะได้สามสมการนะ แล้วก็ติดสามตัวแปรใช่ไหมคือ A D แล้วก็ H นะคะ สมการแรกก็คือด้าน บี ดี นะคะ บี ดี กำลังสอง ก็คือรูทหนึ่งเจ็ดศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสอง มันจะเท่ากับ D กำลังสองบวก H กำลังสอง แล้วก็ด้าน บี ซี กำลังสองนะคะ ด้าน บี ซี บี ซี กำลังสองก็จะเป็น square root เจ็ดศูนย์หนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง จะเท่ากับ a ลบ d ทั้งหมดยกกำลังสองบวก h กำลังสอง นะแล้วก็ ab กำลังสองนะคะ ก็จะมีด้านประกอบมุมฉากก็จะมี h กำลังสองกับ a บวก d นะคะ แล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากคือสาม square root หนึ่งหนึ่งสามนะทั้งหมดยกกำลังสอง ก็เท่ากับ a บวก d ทั้งหมดยกกำลังสองบวก h กำลังสอง สองสมการล่างเดี๋ยวพี่ก็กระจายเข้าไปพี่ก็จะได้ว่าเป็น a กำลังสองลบสอง ad บวก d กำลังสองใช่ไหมแล้วก็บวก h กำลังสอง สมการของ ab กำลังสอง a บวก d ทั้งหมดยกกำลังสองก็จะกลายเป็น a กำลังสองบวกสอง ad บวก d กำลังสองแล้วก็บวก h กำลังสอง นะคะ พี่จับ bc กำลังสองนะจับสองสมการนี้บวกกันเนาะ พี่จะได้ bc กำลังสองบวกกับ ab กำลังสองก็จะเป็น a กำลังสองกับ a กำลังสองก็รวมกันก็เป็นสอง a กำลังสอง นะ ลบสอง ad บวกสอง ad เป็นศูนย์บวก d กำลังสองก็ d บวก d กำลังสองเป็นสอง d กำลังสอง นะมี h กำลังสองอีกสองตัวนะคะ คือจะได้เจ็ดศูนย์หนึ่ง บวกกับเก้าคูณหนึ่งหนึ่งสามก็คือหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดนะคะ ก็จะออกมาเป็นสองของ a กำลังสองบวก d กำลังสอง บวก h กำลังสอง เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด เท่ากับสองของ a กำลังสอง แล้วก็ d กำลังสอง d กำลังสองตัวนี้ก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ ก็บวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบไปนะ เพราะฉะนั้นพี่จะได้ a กำลังสอง นะก็เอาหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดไปหารสอง นะแล้วก็ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใช่ไหม หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหารสองก็จะได้แปดห้าเก้านะคะ แปดห้าเก้าลบหนึ่งเจ็ดศูนย์ก็จะหกได้เป็นหกแปดเก้า เราจะได้ a กำลังสองมาก่อนเนาะ ต่อไปแล้วก็ต้อง แก้หา h กำลัง h กำลังสองให้ได้นะคะ แก้หา h h กำลังสองพี่ก็จะเอา ab กำลังสอง ลบ bc กำลังสองนะคะ a กำลังสองกับ a กำลังสองนะ สมการนี้ a กำลังสองกับ a กำลังสองก็จะหักล้าง d กำลังสอง d กำลังสองหักล้างถ้าเราเอาเข้ามาลบกันเนาะ h กำลังสองกับ h กำลังสองก็จะหักล้างกัน เพราะฉะนั้นสุดท้ายจะเหลือ สี่ เอ ดี นะคะ นี่ตามที่ทันเนาะ สอง เอ ดี ลบกับลบ สอง เอ ดี ก็คือ สี่ เอ ดี เอ บี กำลังสอง เอ บี กำลังสองคือ หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด นะแล้วก็ บี ซี กำลังสองคือ เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะคะ ลองลบกันออกมาจะได้ เป็น สาม หนึ่ง หก ก็คือ สี่ คูณกับ เอ ดี น้องก็จะได้ d กันนะ เอา สี่ ไปหารก็จะเป็น เจ็ดสิบเก้า ใช่ไหมแล้วก็หารด้วย a นะ a กำลังสองเป็น หกแปดเก้า เพราะฉะนั้น a ก็คือ square root หกแปดเก้า นะคะ เสร็จแล้วเราก็แทนค่ากลับไปเพราะเรารู้ว่า d กำลังสองกับ h กำลังสองตัวนี้บวกกันจะได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบใช่ไหม แต่ว่า d กำลังสองบวก h กำลังสองได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมเราก็จะได้ h กำลังสองออกมาก็จะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลบ d กำลังสองใช่ป่ะ d คือเจ็ดเก้า ยกกำลังสองนะ square root หกแปดเก้าก็ยกกำลังสองก็เป็นหกแปดเก้านะคะเราต้องการพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี นะซึ่งพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี เราคำนวณออกมาเสร็จสรรพนั้นมันคือ a คูณ h นะคะ a คือ square root หกแปดเก้าเนาะ แล้วก็ h คือ ตัวเนี้ย ก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ square root หนึ่งร้อยเจ็ดสิบลบเจ็ดสิบเก้ากำลังสองส่วน หกแปดเก้ามา พูดง่ายๆก็เอาหกแปดเก้าคูณเข้าไปก็จะเป็น square root ของหนึ่งเจ็ดศูนย์คูณหกแปดเก้า ลบเจ็ดสิบเก้ากำลังสองนะคะ จริงๆโจทย์ข้อนี้เขามี choice นะแต่พี่ไม่ได้เขียนไว้นะคะก็คือเขาจะมี choice choice ที่หนึ่งคือหนึ่งร้อยสิบเอ็ด choice ที่สองสองร้อยยี่สิบสอง choice ที่สามคือสามสามสาม choice ที่สี่คือสี่สี่สี่นะคะ ข้อนี้ถ้ามี choice แบบนี้น้องก็ต้องใช้อาศัยประมาณตัวเลขเอาก็ได้นะคะถ้าคิดเลขมันเยอะขนาดนี้เนาะ น้องดูตัวตั้งเนาะตัวตั้งเนี่ยมันมีศูนย์คูณกับ มันมีหนึ่งเจ็ดศูนย์คูณคูณกับหกแปดเก้ามันจะลงหลักหลักหน่วยเป็นศูนย์ตัวแรก ตัวหลังมันคือเก้า เจ็ดสิบเก้ากำลังสองมันจะลงหลักหน่วยเป็นหนึ่งใช่ไหมคะเพราะว่าเก้ากำลังสองเป็นแปดสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นลบกันออกมาน่ะ มันจะลงหลักหน่วยเป็นเก้านะคะ ซึ่งใน choice นี้จะมีตัวเดียวที่ ยกกำลังสองแล้วมันได้หลักหน่วยเป็นเก้าก็คือ choice ที่สาม เนาะเพราะว่า choice ที่หนึ่งก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งยกกำลังสองก็หนึ่งจะลงหลักหน่วยเป็นหนึ่ง choice ที่สองสองกำลังสองก็ลงหลักหน่วยเป็นสี่ choice ที่สี่ สี่สี่สี่ก็ลงหลักกำลังสองก็จะลงหลักหน่วยเป็นสิบหกก็คือลงหลักหน่วยเป็นหก นะ ก็จะมีแค่ choice สาม สามสามสามเท่านั้นที่ยกกำลังสองแล้ว มีสิทธิ์ที่จะลงหลักหน่วยเป็นเก้า ซึ่งอันนี้ถ้าน้องไปคิดเลขมันก็จะออกมาก็จะเท่ากับก็คือสามสามสามนั่นแหละไม่ผิด อันนี้ก็คือวิธีการแบบ ปกตินะก็จะใช้ก็จะคำนวณเลข ถึงนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวพี่จะ อธิบายแนะนำอีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับถ้าใครแบบ ฝึกต่อรูปกันมาเยอะๆเนี่ยมันจะช่วยในการเรื่องของการคิดเลขนะคะตัวเลขที่เราจะคิดมันจะน้อยลงเยอะมากเนาะ วิธีที่สองก็โน้ตไปว่า a กำลังสองคือหกแปดเก้าเนาะ หรือว่า เอ ซี ก็คือสอง square root หกแปดเก้าเนาะ ก็อย่าลืมว่า a มันคือ square root หกแปดเก้าตรงนี้คือ ครึ่งหนึ่งของด้าน เอ ซี เท่านั้นเนาะ โอเคนะคะ ฉะนั้น เอ ซี ก็จะยาวจริงๆแล้วจะยาวสองเท่าของ square root หกแปดเก้า ถ้าน้องเอา เอ ซี มายกกำลังสองน้องจะได้เป็น สองเจ็ดห้าหก นะคะ ซึ่งถ้าน้องสังเกตดีๆเนาะ มันก็คือ สองพันห้าร้อย นะบวกกับสองห้าหก นะคะ ฉะนั้นซึ่งจริงๆแล้วก็คือเราก็มองว่า เอ ซี ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉาก นะของสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านประกอบมุมฉาก สองด้านมีความยาวห้าสิบและสิบหก โอเคเนาะ ห้าสิบ และสิบหก จะเลเวลไว้อย่างนี้เนาะ เห็นไหม พี่เขียนอย่างนี้ได้ไม่ผิดไม่ผิดกติกาเพราะว่าห้าสิบกำลังสองกับสิบหกกำลังสองก็ จะได้สอง บวกกันแล้วก็ถอด square root มาจะได้ความยาวของ เอ ซี พอดี ต่อมามาดูด้าน บี ซี นะ บี ซี เนี่ยมันยาว เจ็ดศูนย์หนึ่ง square root เจ็ดศูนย์หนึ่งใช่ไหม ฉะนั้น บี ซี กำลังสองก็จะเป็นเจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่งอันนี้ก็ถ้าน้องสังเกตนะ พยายามทำให้เป็นผลผลรวมของอะไรสองตัวตัวเลขสองตัวที่ยกกำลังสอง นะคะ ก็จะมีหกเจ็ดหกกับยี่สิบห้าเนาะ หกเจ็ดหกบวกยี่สิบห้าเป็นเจ็ดร้อยหนึ่งนะคะ square root หกเจ็ดหกคือยี่สิบหกนะ แล้วก็ square root ของยี่สิบห้าก็คือห้า นะ เราก็จะสามารถบอกได้นะอันนี้บอกได้อย่างถูกต้อง ว่า บี ซี เนี่ย มันสามารถเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉากของสามเหลี่ยมมุมฉากที่มี ด้านประกอบมุมฉากเป็นห้าและยี่สิบหก นะคะ แล้วก็ด้าน เอ บี ด้าน เอ บี คือยาวทั้งหมดสาม square root หนึ่งหนึ่งสามนะคะ น้องยกกำลังสองออกมาน้องจะได้หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดนะนี่คือ เอ บี กำลังสอง หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดก็เป็นสี่สี่หนึ่งกับ ห้าเจ็ดหกรวมกันเนาะ ก็จะได้ว่าด้าน เอ บี ที่มันยาวสาม square root หนึ่ง สามมันมองอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก ของสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านประกอบมุมฉาก ความยาวคือยี่สิบเอ็ด และยี่สิบสี่ ใช่ไหมยี่สิบเอ็ดกำลังสองคือสี่สี่สี่เอ้สี่สี่หนึ่งแล้วก็ ยี่สิบสี่กำลังสองคือห้าเจ็ดหกนะ งั้นพี่ก็จะเลเบลไว้อย่างนี้เป็นยี่สิบเอ็ดตรงนี้แล้วก็ยี่สิบสี่ตรงนี้ เห็นไหม น้องก็จะเห็นว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ย ถ้าเราสร้าง สามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมาอีกสามรูปอะนะรวมกับพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี มันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีขนาด ห้าสิบคูณยี่สิบเอ็ด ได้นะคะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหาพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี เราก็เอาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ ลบ พื้นที่ของสามเหลี่ยมมุมฉากไปสาม สามด้านนะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี ก็จะเกิดจากพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า ลบ สามเหลี่ยมไปสามลูกนะคะ พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะขนาดมันยี่สิบเอ็ดคูณห้าสิบก็คือ พื้นที่มันก็คือหนึ่งพันห้าสิบนะ สามเหลี่ยมสองรูปรูปแรกห้ากับยี่สิบหกใช่ไหม หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง รูปที่สอง ยี่สิบสี่กับยี่สิบเอ็ด นะพื้นที่สามเหลี่ยมก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสองคูณยี่สิบสี่คูณยี่สิบเอ็ด นะ รูปที่สามคือ สามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านประกอบมุมฉากเป็นสิบหกกับห้าสิบ พื้นที่ก็คือหนึ่งส่วนสองคูณสิบหกคูณห้าสิบ มันจะได้พันห้าสิบ นะตัวแรกหนึ่งส่วนสองคูณห้าคูณยี่สิบหกก็เป็นหกสิบห้า ตัวที่สอง หนึ่งส่วนสองคูณยี่สิบสี่คูณยี่สิบเอ็ดก็กลายเป็นสิบสองคูณยี่สิบเอ็ดจะออกมาเป็นสองห้าสอง นะแล้วก็หนึ่งส่วนสองคูณหกสิบหกคูณห้าสิบก็ออกมาเป็น ก็เป็นแปดคูณห้าสิบเป็นสี่ร้อยนะคะ ลองคิดเลขออกมาน้องจะได้สาม สาม สามพอดีนะคะ ก็คือถ้าเราสามารถ มองออกเนาะ ถ้าเราช่างสังเกตเราจะสามารถ ลด ความน่าเกลียดของของตัวเลขที่เราต้องคำนวณได้นะคะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ